สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นตุ๊กตากระดาษร้านขนมหวานของเจ้าหญิงดาเลเน่นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นเจ้าหญิงดาเลเน่นะคะทุกคน เปิดข้างในมาแล้วก็จะเป็นห้องครัวก่อนเลยนะคะ วันนี้จะทำอะไรดีนะ อย่างแรกเลยเรามาแต่งชุดสวยๆกันก่อนดีกว่า ว้าว เสร็จแล้ว ชุดน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขนมเค้กกันแล้วนะคะ ขนมเค้กต้องมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะ ไหนเปิดดูตู้เย็นซิวันนี้มีวัตถุดิบอะไรบ้าง โอ้ ของเต็มตู้เย็นเลย งั้นเดี๋ยวเราจะเทนมใส่ก่อน แล้วก็ตอกไข่ใส่ อืม แล้วก็ใส่แป้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล เดี๋ยวเราใส่ อืม อ๋อ มีเนยด้วยเกือบลืมใส่แน่ เราจะใช้มีดปาดเนยด้วยนะ และก็จะใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้วยนะคะ มาผสมส่วนผสมให้เข้ากันดีกว่า อู้ เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเก็บนี้ก่อนนะ เอาไปเข้าเตาอบกันดีกว่าค่ะ อบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามารอสุกกันนะคะ เย้ เสร็จแล้ว ต่อไปจะมาแต่งหน้าเค้กแล้ว แต่งเป็นรสสตรอเบอรี่ดีกว่า สีชมพู ดีใจ ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้หน้าร้านกันนะคะ วางแล้ว เสร็จหนึ่งอัน อู้ ตู้ยังโล่งอยู่เลย ต้องไปทำที่เหลือแล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาทำที่เหลือให้เสร็จกันนะทุกคน เย้ เอาคัพเค้กของเราไปวางไว้ในตู้ดีกว่า จะได้เปิดร้านแล้ว ชึบ วาง ชึบ เรียงให้เต็มตู้เลย เค้กเต็มตู้แล้วได้เวลาของการเปิดร้านขายขนมเค้กแล้วค่ะ ใครที่สนใจกินมาอุดหนุนกันได้นะคะ
สวัสดีค่ะ เราอยากได้เค้ก อืม พอมีเค้กขายไหมคะ
มีค่ะ มาซื้อได้เลย
อืม น่ากินหมดเลย จะซื้ออะไรดี งั้นเอาคัพเค้กอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็เค้กก้อนใหญ่อันนี้หนึ่งอัน นี่ค่ะ คิดเงินด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีว่าจะมาซื้อเค้กค่ะ มีเค้กอะไรบ้างคะ มีเต็มเลยค่ะคุณลูกค้าทั้งสตรอเบอรี่บลูเบอรี่เค้กส้ม งั้นเราเอาคัพเค้กหนึ่งอัน และก็สตรอเบอรี่คัพเค้ก แล้วก็เค้กส้ม เค้กสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ ว้าว คุณลูกค้าซื้อเยอะมากๆเลย <laughs> พอดีเราชอบกินเค้กน่ะ งั้นคิดตังค์เลยนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ ค่ะ บ๊ายบายนะคะ
สวัสดีค่ะ พอดีเราจะมาซื้อเค้ก ขอซื้อเค้กส้ม กับเค้กบลูเบอร์รี่ค่ะ คิดเงินด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เย้ ขายหมดแล้วทุกคน สนุกไหมคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดตามเส้นปะทุกแผ่นก่อน เพื่อแบ่งตัวฉากกับตัวชิ้นส่วนต่างๆที่เราต้องตัดนะคะ เสร็จแล้วตัดชิ้นส่วนต่างๆให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะทุกคน ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ชิ้นส่วนทั้งหมดดังนี้เลยค่ะ เราจะมาประกอบตัวเตาอบก่อนนะคะ ให้ทุกคนแปะกาวที่ด้านหนึ่งก่อน ประกบไปแบบนี้ เสร็จแล้วให้ทุกคนตัดส่วนที่เป็นสีขาวออกนะคะ และพับครึ่ง เราก็จะได้เตาอบแล้วค่ะ ในส่วนของชามผสม เราจะติดกาวเทปโฟมตามตำแหน่งที่กำหนด โดยตัดเป็นเส้นเล็กๆและแปะลงไปนะคะ ตัวชามด้านหน้าให้ตัดตามเส้นปะทิ้งนะคะ แกะกาวโฟมและแปะลงไปข้างหน้าเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ถ้วยผสมแล้วนะคะ ต่อไปเราจะประกอบในส่วนของตู้เย็น ตัวด้านในตู้เย็นนะคะ ก็ให้ทุกคนพับครึ่ง แล้วก็ทากาวในส่วนด้านหน้า และแปะตัวด้านหน้าตู้เย็นลงไปนะคะ ทำแบบนี้ในทั้งส่วนบนและส่วนล่างเลยค่ะ พอเราเตรียมในชิ้นส่วนเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำตัวฉากนะคะ มาประกบกันตามลำดับ ให้เราประกบหน้าฉากนะคะ ตามคู่ที่เราขึ้นเป็นตัวอย่างให้เลยนะคะทุกคน ทากาวให้ทั่วหน้าแล้วก็แปะประกบกันเลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสามคู่เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราจะนำฉากมาต่อกันด้วยเทปใสนะคะ ให้ทุกคนวางตามลำดับที่เรากำหนดให้ แล้วก็แปะเทปใสที่ตรงกลางได้เลยค่ะ เสร็จแล้วพับนะคะ เข้าหากัน และนำฉากต่อไปมาวาง และแปะเทปใสได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาที่ข้างนอกนะคะ ตรงที่เป็นสันของขอบสมุดนะคะ เราก็จะนำเทปใสมาแปะเพื่อความแน่นขึ้นนะคะ ต่อไปให้เพื่อนๆนะคะ ติดโฟมกาวตามตำแหน่งที่กำหนด เรียบร้อยแล้วแกะโฟมกาวออกนะคะ แล้วก็แปะชิ้นส่วนในรูปที่เหมือนกันลงไปค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ ที่เป็นโฟมกาว ต่อไปเราจะมาติดในส่วนของตัวตู้เย็น ให้ทุกคนแปะกาวนะคะ ในส่วนของด้านบนก่อน แล้วก็แปะลงไป แล้วก็ในส่วนของด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ติดกาวตรงในส่วนของเตาอบแล้วก็แปะลงไปเช่นเดียวกันนะคะ ในตู้เย็นด้านในนะคะ ให้ทุกคนแปะในส่วนของโฟมกาว แล้วก็แปะชิ้นส่วนลงไป เพื่อเป็นช่องสำหรับไว้ใส่วัตถุดิบนะคะ ในส่วนของตีนตุ๊กแก ให้ทุกคนแปะตีนตุ๊กแกแบบหนามในจุดที่เป็นเลขหนึ่งนะคะ ให้ครบทุกจุดเลยค่ะ แล้วก็ให้แปะตีนตุ๊กแกนะคะ ที่เป็นแบบขนในส่วนของที่เป็นเลขสอง ให้ครบทุกตำแหน่งเลยนะคะทุกคน และนำชิ้นส่วนต่างๆเข้าที่ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปในตัวของที่ปิดสมุด ให้ทุกคนนำตัวปิดสมุดมานะคะ แปะที่ด้านหน้านี้และอ้อมไปด้านหลัง ตัดให้สั้นและก็แปะด้วยเทปใสนะคะทุกคน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วมาสนุกกับ Littal Joy ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ